สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วเฮามื้อนี้ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ห้านะพี่น้องที่เห็ดออก แต่ว่าเฮาก็ยังเห็นอยู่เรื่อยๆนี่นะพี่น้องเห็ดยังดอกงามคือเก่าอยู่ แต่ว่าก็ห่างแน่นะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นเห็ดเล็มเนาะ เห็ดเล็ม หลังจากที่เขาเก็บบ่เบิดเฮาก็มาเล็มนำก้นเขาเจ้านะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นมื้อที่ห้าแล้ว ปาดพี่น้องพี่น้องพี่น้อง ปาดอย่าเว้าดังอย่าเว้าดังพี่น้องคนสิได้ยิน โอ้ย มาเบิ่งแหน่พี่น้อง เบิ่งแหน่ขอนก็บ่ใหญ่เด้พี่น้องแต่ว่าหันขอนนี่คนบ่ทันเก็บอยู่ ปาดเบิ่งเบิ่งดอกเบิ่งดอกพี่น้องบ่เป็นดอกเถาเด้อค่ะนี่เด้อบ่แม่นดอกเถาเด้อพูนสุดปัดพี่น้องสุดปัดโอ้ย อุ๊ยมีหลายรุ่นแฮงพี่น้อง นี่ตัวนี้ดอกอ่อนแฮงตัวนี้ดอกกำลังส่ำหูนะพี่น้อง นี่มีหลายรุ่นแฮง ทางหลังก็พอดี พอดีแกงนะพี่น้องมันพอดีสุกได้พอดีแกง อันซุปก็มีอันพอดีแกงก็มีอันน้อยก็มีนะพี่น้องผสมกันคอนนี่โอ้ย มื้อนี้เฮาเก็บกับแม่แบมเด้อมื้อนี้เด้อแม่ครีมบ่ได้มานะพี่น้องแม่แบมมาแทนมื้อนี้ เอ้าเพิ่นก็ตื่นเต้นแล้วพี่น้องเพิ่นบ่ได้มาเฮิงแล้ว ปกติมันก็บ่ค่อยมานะพี่น้องเพราะว่าแมงแดงมันหลาย แมงแดงมันหลายเวลามันกัดแล้วมันก็สิคันประมาณ สองเดือนพู้นเด้พี่น้องจั่งสิเซาตุ่มเดียวนั่นก็ได้ตุ่มเก่านั่นก็ได้ โอ้ยพี่น้องเอาเบิ่งเอาเบิ่ง ปาด เก็บม่วนมือมันมือคักพี่น้องเอ้ย พู้นโพดโพ ซุปก็ได้แกงก็ได้พี่น้องรุ่นนี้ เบิ่งที่เราเก็บแล้วพี่น้อง นั่นเห็ดปลายขาวเนาะพี่น้องเนาะ ปลายขาวก็ แกงก็ได้ซุปก็ได้นะพี่น้องคือบ่ได้แขวดีๆแน่ก็แกงได้ พู้นเบิ่งแหน่พี่น้องโอ้ย เห็ดอ่อนซ้อนคักพี่น้องเอ้ย ดอกก็ยังเป็นดอก งามคักแท้ มันก็เป็นมื้อที่ห้าแล้วเนาะพี่น้องเนาะมันก็บ่ค่อยมีดอกน้อยแล้วล่ะส่วนมากก็สิเป็นดอกใหญ่ แล้วก็หาลาย ปลายขาวนะพี่น้อง นะ ปลายขาวก็มีหลังเขียวแล้วก็มีเด้พี่น้อง เห็ดซุปส่วนมากสิเป็นเห็ดซุปนะมื้อนี้ แต่ว่าก็ ยังงามอยู่ดอกล่ะวะ คันเราเมื่อบ่ค่ำมันก็แกงได้พี่น้องเอ้ย ขอนแคนหินติล่ะพี่น้องแนวนี้ แต่ว่ามันขอนบ่ใหญ่คันแม่นออกขอนใหญ่น่ะบ่โอ้ย อยากหัวแต่ว่าอันนี้ก็เกือบเต็มตาพุ่นล่ะพี่น้อง เฉลี่ยแล้วนะเพราะว่าเก็บใส่สองกระตา เฮาเก็บใส่สองตาคันเอามาใส่กันเฮาก็ได้ประมาณตาหน่อยนึงนะพี่น้อง มื้อนี้ยายแบมเพิ่นกำลังมานำหมู่นะเป็นมื้อแรกนะพี่น้องเพิ่นก็ตื่นเต้นแหน่เห็นเห็ดเพิ่นก็อุ้ยเห็ดอุ้ยเห็ดอุ้ยเห็ดเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย บ่เคยเห็นมันเหลือหลายปานนี้พอเทื่อนะพี่น้องขอนเห็ดน่ะเราบ่เคยเห็นมันบินปานนี้ เพราะว่าอยู่แถวบ้านนั่นคนมันสิหลายกว่าเห็ดนะพี่น้อง ผู้ใดไปก่อนหมู่แต่ดึกๆแบบมืดหมอกตีสองตีสามก็สิทันจังซี้นะ คันไปสวยแหน่ก็ เล็มก็พอได้แกงอยู่จั่งซี้นะพี่น้อง เก็บหันแล้วมามาพี่น้องเบิ่งทางพี่พี่น้องป๊าด บ่แม่นเห็ดเฒ่าเด้พี่น้อง อันนี้เห็ดแกงเห็ดแกง ดอกก็ใหญ่เกือบเต็มที่นะพี่น้องส่ำหูนะอันนี้แบบว่าผู้ใดมีแขวแหน่บ่มีแขวแหน่นี่ยำนี่พอดีเลยส่ำนี้ กะบ่คิดบ่ฝันว่ามันสิยังปานนี้นะพี่น้องเพราะว่าขอนตัวนี้มันอยู่ใกล้ๆทางนะ เฮาเข้ามาออกจากทางประมาณ อันห้าสิบเมตรบ่ถึงห้าสิบเมตรนะพี่น้องเฮาก็พ้อขอนนี่ มันเป็นขอนบ่ใหญ่แรงดอก ขอนกำลังออกปีนี้ขอนตัวนี้ ขอนที่เคยออกนะออกน้อยเดียวพี่น้องเอ้ย เสียดายคัก ขอนนี่กำลังพอดีงามพี่น้องเลย แต่ว่าดอกน้อยนะอยู่เนาะ
อืม
อืม ห่วย
อ๋อ
ดอกน้อยพอดี บ่มักเลยข่อยดอกน้อย
มาแห้งแล้วมันขี้
บุ้ยเบิ่งพี่น้อง ตัวนี้ออกประมาณสิบดอกถึงบ่วะแต่ว่าหันดอกใหญ่แฮงพี่น้องมันในดอกส่ำมือเลยบ่แม่นดอกเฒ่าเด้พี่น้อง ดอกยังยังยังอยู่ในระหว่างพอดีแกงนะพี่น้องแต่ว่ามันหันใหญ่เต็มที่นะ บ่แม่นเห็ดสุกเด้อค่ะแต่ว่าหันดอกใหญ่งามแฮง มื้อนี้คันเห็นก็คือคุ้มค่านะพี่น้อง
เต็มตา
ฮะ
ตายแล้วบ่สิดึงขึ้นมา
อ่ะไปแล้ว นี่สิบ่ได้อยู่บ่โอ้ <laughs> ลงเรือพี่น้อง
ได้งาหนึ่ง งา
เรื่องจังซี่มันมันก็ภายในได้ซ้ำดอกไงแม่นบ่
อืม
จังสิเล่มก็ได้
บ่เขาอยากไปเบิ่งต้นนั้นมันปลายมันอยู่
เจ้าก็ย่างลงไปติล่ะ
มันอยู่แต่ไต่ผมกูเห็นทางเหงามาเขาเก็บทางปลายมาเขาสิลงไปอยู่บ่ แต่มันเอาบ่บ่หูนะ
อืม นั่นพี่น้องเอาเบิ่งได้พี่น้อง มื้อนี้เราได้เฮ็ดไต่ค้อนเด้พี่น้องพี่น้องเคยเห็นบ่ ลักษณะมันออกไต่ค้อนมันก็สิ มันก็สิออกออกมาไต่ค้อนแล้วมันก็สิงอกขึ้นมาเทิงนะพี่น้อง ลักษณะเห็ดไต่ค้อนนี่ ส่วนมากก็สิเหลือไต่ค้อนล่ะพี่น้องมื้อที่สี่ที่ห้ามื้อที่ห้านะมันสิเหลือไต่ค้อน เราก็หาเล็มเอาแต่ว่าหั้นคุ้มค่าพี่น้องดอกงามคักพุ่นแหน่ขาวจูนพูนโอ้ย แกงใส่บักบวบเบิ่งเด้พี่น้องเอ้ยคือสิแซ่บคัก กล้องก็สิยึกยักแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยลายตาแหน่ก็อดเอาอดสาอดสอนเพราะว่าเราบ่มีมือกล้องนะ เราก็ถือกล้องมือหนึ่งเราก็เก็บเองมือหนึ่งของเห็ดมันเก็บยากเนาะพี่น้องเนาะเห็ดบดมันเก็บยากเดี๋ยวมันหยาบเวลาเราดึงนี่กล้องก็สิติ่งยึกยึกยึกจังซี้นะพี่น้อง จะได้ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยก็พยายาม สิปรับ ปรับให้มันดีที่สุดเต็มที่นะพี่น้อง แต่ก็เบิ่งแต่ละคลิปก็ยึกๆยักๆอยู่จักสิเฮ็ดแนวใดพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยอดสาอดสอนเบิ่งให้แหน่เด้อ <laughs> เบิ่งทีละดอกมันพี่น้องโอ้ย ขาวจูนพูนดอกใหญ่เต็มที่พี่น้อง
เอ้ยก็สิได้เฮ็ดเอ้ย พี่น้องเอ้ยหมานงามขนาดพี่น้องเอ้ย
ค้อนนี่ก็กำลังพอดีแกงพี่น้องเอ้ย ดอกใหญ่ดอกใหญ่บ่ทันเต็มที่บ่ได้แต่ ส่ำนี้แล้วมันพอดีแซ่บเนาะพี่น้องเนาะผู้ลางคนก็ว่ามัน
เออช่วยได้ ก็ยังว่าเก็บอยู่
ใหญ่โพดผู้คนก็ว่ามันน้อยโพดก็แล้วแต่คน
ทันอยู่แล้ว คุณพระทายก็คุณมัน เดี๋ยวลงไปไต่บ่ เออแต่เราไปเพิ่นบ่ได้บอกกูมาผิดหรอกเพิ่นว่าให้กูไปเบิ่งคอนในหันมันบ่มีกูก็เลยย่างรวยมาเลย
อุ้ยพี่น้อง ยังหลงเหลืออยู่ตัวนี้ เมื่อวานค้อนนี่มาบ่ทันเขาพี่น้องเอ้ยเขาเก็บค้อนนี่ค้อนเดียวเขาได้ตาหนึ่งบ่ได้พี่น้อง ว่าแต่แม่นเบิดแล้วมื้อนี้โอ้ยยังอยู่ยังอยู่ ยังพอได้เก็บอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าหั้นดอกงามคักบ่มีดอกเฒ่าเลยค้อนนี่ บ่มีดอกใหญ่ว่าง่ายๆซะมีแต่ดอกส่ำหูพอดีงามนะพี่น้อง บ่คิดเลยว่าสิยังค้อนอื่นเบิดเลยเด้พี่น้อง ค้อนอื่นเหลือก็เล็กๆน้อยๆเล็มนะแต่ว่าค้อนนี่ยังเฉยแสดงว่าคนบ่เห็นนะค้อนนี่ หม้องนี้มีแต่แบบห่างๆพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเล็ม ตัวผลงามเนาะ สองสามดอกงามเก็บตัวนี้ก่อนยาย ยายเก็บตัวนี้ก่อน อืมคอนนี่พี่น้องคอนนี่กำลังงามๆคือกัน
ดอกงามเนาะ
เบิ่งพอดีแกงเลยไข่ตัวเรามาเพาะคนมาเอาเบิดก่อนพี่น้องเอ้ย
บ่หันเลย
มันก็มื้อที่ห้าแล้วเนาะ มื้อที่ห้าของการเฮ็ดออกแล้วมันก็
บ่หันเนาะ
เหลือหม้องเล็กละน้อยพี่น้อง
บ่หูใส่เว้ย
ได้ค้อนหนึ่งตั้งแต่เขามาแต่ที่แรกบัดนี้ก็มีอันเล็กละน้อย มันก็เป็นจั่งซี้แหละพี่น้องแต่ว่าคันเล็มไปเรื่อยเราก็สิได้หลายเติบอยู่ อืมคักคัก เอายายเทออกนี่
โอ้อยู่ก่อนเด้อครับแก่ แก่